สวัสดีค่ะมาพบมาพอกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็จะพามาตามตัวเลขนะคะ ตัวเลขจากแมว นะคะ แม่ตานีกับน้ำโชคนะคะ
พนมเอ้ยจ้าพนมเอ้ย
มาแล้ว
มามามาอีแม่ขอโชคนะแม่นี่
เอาตู้ชมไก่ไปใส่หัน ไก่ไปใส่หัน คือว่ามี
มาอีแม่ขอโชคนะนี่พนมเอ้ยพนม
อารมณ์ดีป่ะมื่อนี่อารมณ์ดีป่ะ
ตามานมา
อาบน้ำให้หมอเนี่ย
แต่ซีดเบียด
ประมาณจังไงแล้วก็มาแล้วถึงไม่เฮ็ดจนว่ามันนี่วันพระต้องเฮ็ดวันพระว่าท่าน
อ๋อ
ผ้านาเจ้าก็ไปหรอกผ้านาคือวันที่14 เจ้าไปวันที่ไหน
พระนี่ละ
วันที่11นี่วันพฤหัสนี่
เราจะไปมาบริหารต้องเอามือนี่แล้ว
นั่น
มื้อนี้ล่ะตะมานเฮ็ดเอามื้อนี้ล่ะ
อ๋อตะมานสิมาเฮ็ดเอาเยอะ เออ ตาไปซิดเบสเจ้จ้ะ
แต่ว่าเฮ็ดเล่นๆมันอันมันได้มันนั่นเคลียร์ออกมาเลข1กับเลข5เด้
เนี่ย
เฮ็ดล่องมึงแล้วบ่
เฮ็ดภาพเล่นๆแล้วมันเคลียร์ออกมา
ให้เพิ่นคาบ
มันเคลียร์มันบ่คาบเถอะมันว่ามันเคลียร์ออกมา
ให้เพิ่นคาบ โอ้เพิ่นคาบดิมึง
51
หาหนึ่ง
บัดนี้อีบัวมาบัก55ไอ้150
เอามาแต่ใส่
จักอีบัวว่าเพิ่นเอาให้มาให้ตัวเดียวเท่านี้เลยว่าซั่น
จ้ะ
ว่ามันสิคันเข่ากับมันเขาไม่เฮ็ดอีกเข่ากับมันคือแมนเลิศเด้อคือ
ค่ะ เดี๋ยวถ้าให้ถ้าฟังเบิ่งอีกเนาะ
5150 ซื้อเลิศ มันเลี้ยงนี่ล่ะแต่มาแล้วสิเฮ็ดแล้วมันเก็บดอกไม้ไว้อ้ายเด้อบ่เก็บยากดอกไม้อยู่นี่ซั่นดอก
ตามาน ค่ะ
สิเฮ็ดให้มัน
ตามานสิภาคขอเรามาแต่สิบเบ็ดก่อนเนาะ
เราว่าเราสิมาแต่เว้นอยู่เพราะเราสิไปซ้อมเด้มื้อแลง
ค่ะ
ฝันบ่สันจ้ะ
ไปซ้อมล่ำบ่
ซ้อมลำวงเด้
เอออีไอ้ฝันเหรือไป
บ่ได้ฝันจักเที่ยเดียวนี้นะ
เดี๋ยวนี้พ่อฝัน
บ่ฝันเลยล่ะการจมให้ด่าให้มื้อนั้นเดี๋ยวมาขี่ดาวกับปู่เดี๋ยวมาฝันเด้อ เลยบ่ฝันเลย
<laughs>
ประมาณมาเฒ่าน้ำมักลายแล้วท่าน
คันสิมาตัว คันสิมาตัวอย่ามาฝันแม่นบ่
คันที่มาตัวหลอนกันนี่อย่ามา
ตารุเพิ่นก็บ่ได้ตัวนี่
ใส่ฝัน เพิ่นก็บ่ได้ตัวเราเข้านี่บ่เป็นซื่อๆเฮ็ดเบิ่งแล้วก็ได้
เก้ากับหกมันก็ตัวเดียวกันเนาะ
เก่ากับหัวก็ตัวเดียวกัน
บาดนี้ยังมาเก่าซีอีกน้ำก้นอีก
ยังมาเก่าซีน้ำก้นอีกโอ้ยยังว่าเพิ่นบ่ได้ตัวเฮาดอกแต่ว่าเฮาหลังว่าเอาบ่เป็นซื่อๆ
จ้าเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ให้หลายตัวซ้ำเนาะ
จ้า เราฝันเก่าซีร้อยมากคักพูดไว้เนาะ
ร้อยมาผู้คักๆใจเฮ็ดนี่เนาะ
ก็บ่ตามเนาะคุณพี่เอ
แม่นอยู่
มันยัง้มาว่าตามนี่นี่
ยเนาะ
เสียดายเนาะ
ตาเด็กบอกนี่ค่ะแม่นตู้สมบอกแล้วก็จะได้มันหลายตัวอยู่อันตู้สมมัน บ้านพี่เราเขามาเล่าให้เขาฟัง
เลขออกแล้วคุณบอก
โอ้
ค่อย
ใครมาคิด
ตายด้วย
เกิดพ่อ
พ่อติ
ว่าซั่นดอก ยายติ่งกับบ้านยายอ้อยถือกเด้อบักลูกแล้วให้ว่าซั่นบักจ้าพนมให้ว่าซั่นยายติ่งว่าถือกจังได บ่ได้ตู้สมบ่บอกซั่นดอกบ่ได้ซื้อ
โอ้ยเขาไปเอาตั้งแต่
โอ้เมื่อมาเฮ็ดมาขอน่ะแม่บ่อยู่บ่จ้ะ
อยู่ไปโรงพยาบาลพุ่นดิบ่ได้อยู่เด้
โอ้ก็เลยบ่รู้ติ
บ่รู้ผู้ทุนี่ก็บ่บอกเนาะ
จนเลขออกค่อยมาบอก
อาบน้ำให้เมื่อวานมันยังไปเจียกหินหมอมาอีก
เออน่ะดำๆอยู่นี่
ไปเข้าเตาเด้ อาบให้เมื่อวานว่าจะได้ไปแล้วเลยอาบให้
มีรถมาจอดถามแล้วติ
จอดถามเด้เอ้ยแมวไผนั่นว่าซั่นว้ายแมวอยู่นี่แล้วว่าซั่นดอก
มีแต่ผู้อยากได้เนี่ยน่ะ
คันเสียวไว้ก็ให้ตัวถือไว้แล้วทนตัวมาสนอก <laughs> แล้วนั่นที่บ่เลี้ยงดีคนนี้บ่สนอกนี่เอาไปก็สิไปให้จังไหนมากัดตายคนนั้นสนอก
ค่ะ
มันเว่าง่ายมันหู้นี่นอนก็ไปนอนน้ำเฮา
เอิ้นก็มาติ
อืม
เอิ้นก็มาจองจองมาโลด ขันใจดีนี่ค่ะปั๊บปั๊มฮะว่าเอามาวางไว้ สามอันเอาต้องเอาสามโตมันก็เอามาสามโต บันร้วนเติบปุตุมาไม่เอาไอ้เลขสองตัวไม่ละเลขสองตัวมันก็ขับมาสองตัวนี่แหละเที่ยวก่อนเที่ยวที่ว่าถือกัน
อืม
7,000
อืมกันย้อนเพิ่นนี่ล่ะ
นั่นเพิ่นนี่ละ ได้บัวก็ถือ2,000สองตัวกระตรงสองตัวเป๊ะเลยมันออกมา
ค่ะ
ไอ้นี่
เอาบักลางวดนี้อีแม่ขอแม่นๆเด้อ ขอแน่เด้อสามตัวสองตัว
แม่นเด้อก่อนที่ไปป้าอ้อยนี่เพิ่นจะซื้อปลาทูตัวใหญ่ให้กินดิ งามมาเด้อ นี่แม่ออกมาเอานี่แม่ออกมาแม่
เอางวดที่ผ่านมาน่ะเพิ่นก็ให้
นี่
894บ่เฮ้ย
จับให้ด้วยดิเร็วๆ
เฮ้ย
แมน
เนาะ
894
894เพิ่นให้สามตัว
ป้าบุมาเกี่ยวมาลูก
เอาขาบมาเอาตัวไหนเร็ว ขาบมา
อ่านนั่นนั่นนั่นได้แล้วได้แล้ว
ดูว่า
หนึ่งเอามาอีกเอามาอีก
ได้แล้ว
เอาเบิ้งนะ
อย่าเฝ้าเบิ่งซะก่อน
เดี๋ยวป้าเบิ่งเอามาอีก
ค่อยเอาลงมา
เอาอีกลูกเอามา
ถ้ามันขาบได้ซ้ำตัวก็
จาพนมสิได้ ตัวใดนะครับเดี๋ยวนี้กำลังเอาอยู่นะครับกำลังคาบเอามาดู
เอาอีก
เอาอีกอันเดียวพ่อลูกเอาอีกตัว
เอาดู
เอาแต่ว่าคันเราบ่เอาลงไปมันก็
เดียวพ่อ
ต้องเอาลงอีก
ต้องเอา
เป็นเลขเบิ้
เอาลงอีกที่
ลงอีกดิ
ลบ่ได้เดะ
เฮาเบิ่งซะก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ม
จังเบิ่งซะก่อน
เบิ่งซะก่อน
เพราะว่าเลขสิบ่ครบนะครับ
เพราะว่า
แมน
เบิ่งซะก่อนใส่ใบที่แรกเพิ่นได้
ประมาณก็เอาเบิ่ง
จักใบแล้ว
จักแล้วสองใบนี่แหละ
สอง
เพราะว่าตอนแรกเราเลข
เลข ได้
ได้สอง
สอง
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 ได้แปด
ได้แปดแล้วนะคะเอาเข้าไหม
ใส่อันที่หนึ่งที่สองละบาดนี้
พอไหม
จักไปว่าบ่ได้เบิ่งก็นี่ล่ะ 28
นี่อันสั้นนี่อันที่สอง
อันที่สองอันสั้น
แปดนั่นแปดนี่แปดนี่
แปด
อันที่แรกได้เลขสอง
อันที่แรกได้เลขสอง
ที่แรกได้เลขสอง
แล้วมีอันสั้นกับอันยาวเลย
อันที่สองได้เลขแปดครับ
เอา
เอา
สั้นไหมขยาวไหม
เอาอีก
เอาอีกลูกเอาอีกตัวเดียวลูก
แค่ เอาอีกตัวเดียวลูก
เอาอีกตัวเดียวบอกละตัวใดเอามา เอามาสักก่อนจะพาไปเลี้ยงมึงน้ำเพิ่นเอาตัวเดียวแม่
บ่ได้กด
นี่แม่ลูกนี่แม่นี่แม่จ้า นี่ เอาเร็ว
เอาอีกอันนึงลูกเอาอีกอันนึงแล้ว
จะเห็ดหนางสั้นเอา
เร็วๆกำลังอันนั่นเด้บัดนี้
เอากำลังเร่งอยู่กำลังเบิ่งอยู่
กำลังเร่งหาอยู่
ตัวใดน้อ
อย่าไปเหลียวเบิ่งหม่องอื่นนี่แม่พาเอานี่แม่มันสิหนาวสิไปอาบน้ำให้นั่นน่ะ
เอาเร็วๆเอาละนี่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 ตัวไหนเอามานี่
เอาแม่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 
นี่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  เร็ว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 จับมาอีกตัวเดียวนี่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  นี่แม่นี่แม่นี่แม่เอามา เร็ว
เอามันได้สอง
มันสิได้เท่านั้นนึงบ่เอา
มันแม่นสิบ่ได้สองตัวเลขล่างเลขบนบ่เอา
เออ
เดี๋ยวนะ
นี่บักลาเอาอีกอันตัวนึงนี่เอา
ขอสามตัวแม่
ขอสามตัวนี่ ขึ้นเสียวก้อนบักลาให้แม่
เอาเด้อ
ได้แล้วสองตัว
ได้ถือโต้นแม่สามตัวแม่
ได้แล้ว28
ตัวไหน
งวดที่แล้วมันได้เข้าเต็มๆเด้อ
เอาบักลานะเอาอีกตัวเดียวจะเฮ็ดนางสั้น
เพิ่น หังบ่เอาซื่อๆถ้ามันเอานี่เลยสิ
จะเฮ็ดนางสั้นเร็ว
โชคหมาน
เนาะ เอาอีกตัวนึงลูก เอา ตัวเดียว
เร็ว
เร็ว
จับเร็ว
จับออกไป มันบุยคือนางสิบัด
เอาใส่จานฉันอยากให้เอาใส่จานบ่
บักลาสิเอาใส่จานบ่หึ
เอาใส่จานนะลูกเนาะ
มึงอีถาแตะลูกพี่ม่านมึงนั่นบ่ อ้าว
น้องเริ่มเพิ่นกำลังนั่นจะเฮาหยุดชะงักเด้เพิ่นก็เลย
เอามาเร็ว นี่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 
กำลังได้
ตัวหนึ่งเร็ว
กำลังคาบให้เด้อเตี้ย
เร็วเร็ว เอาลุกลุกอย่านอน
เอาลุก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  เครียดจังบ่
เป็นขี้ข้านเอา
เอา
ฮะ
เร็วๆเอาตัวมันตัวเดียวลูกเอาตัวเดียวเนี่ยเอาเร็วตัวเดียว
เอามา ตัวไหนเอามา
เอาตัวเดียว
<laughs>
อีกตัวเดียวพ่อแม่บ่ตีเอาตัวเดียวเร็วนี่แม่จะซื้อปลาทูให้กินเร็ว
โอ้สงสัยให้สองโตเท่านั้น
จอยจอด สิให้
สอง
ล่ะ
เท่านั้นละเบิ่ง
ตัวปวดๆรวด
28นั่นล่ะ
28
เดี๋ยวรอเบิ่งว่า
วนหันหลังให้แล้วพี่น้อง
มึงดูนั่นเป็นสั้นละ
มื้อแลง พอเพิ่นมาเพิ่นจะ
หาพอเพิ่นมาหาพอเพิ่นให้อีก
สามโตเนาะจ้ะอันนี้สองตัวเอาไปก่อน
นี่คือได้
เอาสองตัวไปก่อน
เพิ่นให้ล่าง ให้ล่างก็ว่าได้
ให้เรียกล่างให้ล่างก็เป็นได้ง่ายสองตัวก็ได้
เนาะให้ล่าง
บ่ล่างก็หาควายออกนะล่างบนก็ได้เบิด
ค่ะ
แม่นจ้ะ
แม่นปล่อยออกเถอะ2882
28นะคะ โอ้ยกดบ่ทันว่ามันเจ้าของกดบ่ได้ช็อตนั่น
บ่ได้ตอนคาบบ่
แม่นบ่ได้ตอนแมวคาบ
เบิ่งดูคันเพิ่นสิบ่เฮ็ดเพิ่นคือหันหลังใส่เลยแม่นบ่
หันตัวเป็นจั่งซี่ตัวเดียวน้ำไม่ยำนั่นวางถือโต๊ะนั่นคือกัน
อ๋อ แม่นสิคุมจั่งใดก็บ่เฮ็ดให้อีก
บ่หาเฮ็ดบ่เฮ็ด
บ่เอาบ่เอา
หันใส่เป็นดินโลด ตั้งเป็นจั่งซี่
เอาได้สองตัว
เพิ่นจะให้คาบใส่คาบในวันพระเนาะจ้ะเนาะวันศีลนี่คือสิให้ คาบนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่น
เว้าแล้วเฮาก็บ่ เอาคันหามาแน่เนาะ
สามารถแล้วเสียดอกไม้นี่เฮ็ด
เออของ่ายโพดเฮาก็ได้
เอา รอบนี้เอาสองตัวก้อนรอบ
เอาสองตัว
เอา
เออ
หาพ่อเพิ่นก่อน
ตัวล่าง พอเพิ่นมา
พอรอบรุ่นก็เอาเลขสามตัว
ครับ ครับรอบ
พอเพิ่นไปซีดเบ็ด
เอาพอเพิ่นมาจักหน่อยพอเพิ่นไปซิดเบ็ด ไปหาปลามาให้เพิ่นกินนี่ละ
ตัวน่ะ
อืม
หันหลังให้เลยวะนี่แม่
หันหลังบ่สนใจ
แสดงว่าคือเพิ่นให้แล้ว
รอบ หายแล้วเด้
คันเพิ่นพอแล้วก็คือพ่อเพิ่นให้สองตัว
ให้แล้วเพิ่นละ เพิ่นคาบซ้ำนั่นละสองตัวจังค่อยเอาน้ำพอเพิ่นไหม
คือบ่เบิ่นตาเบิ่งกล้องแน่นอนนะ
แมวรูปหล่อแมวงามแมวสวย
ไหน
ตัวผู้
ค่ะท่านผู้ชมจาพนม นะคะจาพนมก็คือซื้อ แมวตัวนี้นะคะ มื้อนี้เพิ่นกะคาบตัวเลขนำโชคออกมาได้82นะคะ8228นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ซึ่งคุณแม่เจ้าของแมวเพิ่นก็บอกว่าแมวตัวนี้ตั้งแต่เพิ่นเลี้ยงมากะนำโชคให้ เกือบทุกงวดนะคะ เพิ่นกะจะขอทุกวันพระนะคะ แต่แอดก็ต้องได้ขอมื้อนี้เพราะว่าวันที่ 11 เพิ่นก็จะไปป่าอ้อย เพิ่นจะเอาแมวไปนำเนาะค่ะ ก็เลยต้องฟ้าวขอก่อนนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ได้ 8228 นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแอดก็นำมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อแบ่งปันแนวทางนะคะท่านผู้ชมกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกะอย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้ พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆ ครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ